ซิตินกิฟฟารีนนะคะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการดูแลตับเป็นพิเศษนะคะ คนที่ต้องการดูแลตับเป็นพิเศษมีใครบ้างนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะเพื่อนๆนะคะ ที่มีโรคนะคะที่เกี่ยวกับข้องกับตับไม่ว่าจะเป็นเบาหวาน ความดัน ไขมันในเลือดสูง ไขมันพอกตับสูง ความดัน คอเลสเตอรอลในในเลือดสูงนะคะ หรือว่าผู้ที่มีภาวะไวรัสนะคะ ไวรัสตับต่างๆนะคะ ก็สามารถบำรุงตัวเองดูแลตัวเองนะคะ ใครที่ทานอาหารพวกที่มีไขมันเยอะๆนะคะ สามารถที่จะต้านอนุมูลอิสระช่วยดูแลในเรื่องของการขจัดไขมันออกจากร่างกายนะคะ สามารถทานเลซิตินได้นะคะ แล้วก็อีกท่านหนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่เป็นเขาเรียกว่าคุณแม่หลังคลอดนะคะ ที่มีภาวะในเรื่องของน้ำนมอุดตันนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดจากไขมันนั่นเอง ก็สามารถที่จะทานเลซิตินได้ เขาไม่ใช่ยาสมุนไพร เขาไม่ใช่ยานะคะ เพราะฉะนั้นจึงปลอดภัยนะคะ